สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ใหญ่พ่อมาแล้ว พี่น้องหลายคนอาจจะสงสัย เอ้า คือเป็นสีขุ่นๆ นี่ มาทางนอกก่อนพี่น้อง คือเป็นสีขุ่นๆ พี่น้องเฮาหลายคนอาจจะสงสัย เขามาบ้านแพงนะครับพี่น้องฮะ มาหาคุณยายครับ ตามมาส่องเบิ่งข้าวนะครับ เนื่องจากว่ามื้อแลงนี่เฮาเล่นอยู่บ้านเป็ด
บ้านเป็ด
ก็เลยถือโอกาสนี้ขอติดรถมากับยายปวง
คุณปวง ตีนเปิมกับอีพ่อ
กับอีพ่อขุม ขอบคุณยายปวงเด้อนะครับ ขอบคุณ เข้ามาบ่ได้เห็นยายโดนแล้วครับตา
แกว่าเป็นหยังคือได้พากันเข้าบ้านเป็นหยังคือได้พากันเข้าบ้านแพงก่อนหมู่
แม่น แม่นสิ
ด้วยเหตุไฉน
อยากมาเบิ่งข้าว
มาเบิ่งข้าว
โทรแต่ถามยายว่าข้าวงามบ่ ข้าวเฮาพอเกี่ยวไปแม่ว่าซั่น ยายว่า พ่อใหญ่ว่ามันเหิมแล้วว่าซั่น เหิมแบบใดเนาะว่าซั่นดอก เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งซะก่อนนะครับ
พ่อละเบิ่ง
หึ
เบิ่งบักหุ่งบัก
ปื๊ด เบิ่งบักหุ่งเด้อพี่น้อง
พี่น้อง
อื้อหือ
บักหุ่ง
มะละกอ มะละกอพี่น้องเอ้ย เป็นหน่วยหมดแล้ว ออกจากบ้านไป 10 กว่ามื้อครับพี่น้องครับ 10 กว่ามื้อ เดี๋ยวไปส่องเบิ่งข้าวกัน
บ่คือเก่าแล้ว
อันใดก็บ่คือเก่าแล้วพี่น้องบาดนี้นะครับ ได้ไปเบิ่งข้าวดีกว่า ให้พี่น้องให้เบิ่งข้าว โอ้โถ โอ้โถ โถ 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 ไปเบิ่งนู่นแม่ ปื๊ด ผลงานพี่น้อง
โอ้ ของงามค่ะ
นี่คือผลงาน โอ้โห พี่น้องเอ้ย บาดนี่ สิบ่แม่นสิได้เกี่ยวน้ำใส่ข้าวซะติบาดนี่ ไป แต่ละฮวงพี่น้องเอ้ยบาดนี่ โอ้โห แต่ละฮวงว่ามันก้านบักพร้าวบาดนี่ ไปไดบาดนี่พี่น้องเฮาเอ้ยบาดนี่ <laughs> โอ้ย ขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณ ข้าวน้ำตามปลา โอ้ย มันงามคักอีพ่ออีแม่เอ้ย อุ้ย คันแม่นสมัยตะกี้ คันแม่นดำนะบ่ ว่ามันสิบ่ล่มยังล่มอยู่ตัวนี้ ว่ามันข้าวดำนะครับพี่น้อง ว่ามันข้าวดำ โอ้ มีน้ำนำพร้อมนี่แม่ โถ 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 โอ้ย ว่าแม่นปีกายนี่งามแล้ว ปีนี้งามกว่าปีกายนี่เลยพี่น้อง
น้อยๆ ซีดๆ มัน
แม่น แม่น แม่น
ปีกายมันถี่
ปีกายมันถี่แฮงโพด
ปีนี้เนาะ
สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดเลย สุดยอด เบิด ประทับใจไทยแลนด์ขนาดเลย <laughs> พี่น้องเอ้ย ไป ตอนนี้เฮาข้ามฟากไปหายายครับตา ว่าเพิ่นอยู่จั่งใด เพิ่นบ่ทันได้ฮู้จักเด้
บ่ทันฮู้จัก
บ่ บ่ทันฮู้จักว่าลูกมาฮอดแล้วนะครับ พี่น้องครับ มาเดิน <laughs> เอาเกษตรพี่น้อง <laughs> ตอนกำลังเป็นดอก เป็นหมาก เอาเปาะไอ้แปะ เบิ่งบาดนี่ว่า <laughs> บุ้ย คัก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 
แต่ว่าความฮกนี่ติ
โอ้ย บ่ต้องพูดเลยนะครับพี่น้องเอ้ย
บ่ความฮก
ความฮก ความฮก หญ้าเกิดพี่น้อง ครับ พ่อใหญ่บ่ได้เอางัวมาล่ามทางนี้บ่ พี่น้อง ไปหาพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ เฮ้ย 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 โอ้ย โถ่ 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 หาโถ่ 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 โถ่ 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 วิ่งมาแล้วพี่น้อง โอ้โห โอ้ คือเป็นซั่น คือเป็นซั่นมานี่ เฮ้ย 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 โธ่ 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 เฮ้ย ไปไสอีกบัดนี้ โอ้ย ไป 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 โอ้ พ่อใหญ่เฮ็ดคอกงัวใหม่ตัวนี้ โต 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 โอ้ โอ้ พ่อใหญ่เฮ็ดคอกงัวใหม่ อุ้ย เอ้า มันเป็นลูกเด็กๆ เจ้าติน่ะ ห้าตัวน่ะ <laughs> เอ้า หัวนายดากก็อยู่พี้ตัวนี้ โอ้ พ่อใหญ่เฮ็ดคอกงัวใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย คัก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  เพิ่นเฮ็ดคอกงัวใหม่ตัวนี่ เอ้า อื้อหือ
โอ้ย ลายเบิดแล้วล่ะขาข่อย
เฮ้ย ขาลายเบิดแล้ว
แม่นหยังบัดนี้ มาแต่ไสบัดนี้
อ่ะ เจ้า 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 เอา เอา มันเป็นซั่น
ขาข่อยลายเบิดแล้ว
เอาบักตี้ไป โอ้ เพิ่นบักตี้ เอา แม่นหยังลูก แม่นหยัง โอ้ โต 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 โอ้โธ่ หลานแม่ยายพ่อบ่สนใจเด้อบัดนี้ หั่นน่ะ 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 บ่เห็นกันบาดนี้ หลงกันเลยบาดนี้ ลือหลงกันแล้วบาดนี้ ปัดโธ่ ปัดโธ่
โอ้ย
แม่นหยังลูกหล่ะ โอ้ยเนาะ โอ้ย
บ่มาขวด บ่มาขวด ขา
แม่ยายพ่อลายหมดแล้ว
บ่ขวดก็ยังว่า
เออ จักโตอยู่หั่น สามติ
พุ่นสองตัวหนึ่ง
เออ สองตัวหนึ่งอยู่ทางพุ่น
ห้าตัวอยู่
นะครับ ยังห้าตัวอยู่ว่าซั่น โอ้ เออ ยายหนึ่งเพิ่นคิดฮอดหลานเพิ่น ตวย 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 ตวยเพิ่น
มาอยู่บ่ให้เขาจับ
เออ มาอยู่พี่น้อง ยังงง แน่ แน่
เนี่ย
โอ้โห เพิ่นหนึ่ง อัน
อันบ่เป็นตาสิแตกนี่ อันบ่เป็นตาสิแตกนี่
เฮ้ย ตวย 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 มึงไก่ผู้จักตัว เอ้า เหยียบกอหญ้า <laughs> ตื่นเบิด
หัวโคโค่มันไก่
มีไก่ผู้อยู่สองสามตัว
ติหัวโคโค่นั่นน่ะ
เออ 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 มี เออ มีสองผู้ มีสองผู้ สามแม่ เออ เพิ่นน่ะซุ่มเฒ่าๆ หนึ่งอยู่พุ่น เออ เนี่ย เนาะ ดากอันนี้พี่กับคุณดำ กำนวน
ใหญ่เนาะ
ใหญ่ไปแล้ว โอ้
เสียดายซุมมันตาย มันเสีย
เดี๋ยวเป็นหยังดอก ไอ้ดาก คือบ่ไปเฮือนลูก <laughs> ย้านฮอดเจ้าของบาดนี้ หลงแล้ว หลงกันแล้วบาดนี้ <laughs> เอา บ่เป็นหยังดอก เออ แม่ใหญ่เพิ่นสิจับ แม่ใหญ่เพิ่นสิจับ <laughs> โอ้ย กาแฟ โอ้ย แม่ใหญ่มันจะพยายามจับอยู่พี่น้อง ปลาอะไรเนาะนี่เนาะ ปลาพ่อใหญ่เอามาไว้ถ้าใส่บั้งกบบ่นี่ หรือฟักเฮ็ดเหยื่อนั่นบ่นี่พี่น้อง ตอนนี้พ่อใหญ่บ่อยู่ พ่อใหญ่ไปเกี่ยวหญ้าว่าซั่น ยายอยู่ในบ้านอยู่ว่าซั่นพี่น้องนะครับ ว้าย แม่นแท้เด้นี่ ปลาพ่อใหญ่สิมาไว้ถ้าใส่อัน ไอ้สาวน้อยตกน้ำ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นหมานคือหยังนี่ตัวว่าซั่น ได้ยินข่าวว่าหมานหมาน ว่าซั่น หมานสาวน้อยตกน้ำ มันหยังซั่นในครั้งนี้นี่เด้อ ขออนุญาตพาพี่น้องเบิ่ง โอ้ ปลาไหลน้อยกับปลาบู <laughs> ปลาไหลน้อยกับปลาบูนะครับพี่น้อง <coughs> ยินข่าวว่ายายเผาจับของขลังเนี่ย โอ้ย <laughs> จะแม่นฮักคักเด้ อันนั้น คุณดำนี่ คุณดำนี่ฮักคัก ฮัก ฮัก
ไม่ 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 เอาไป
ที่ให้ดากอ่ะ
แต่นี่ให้ไปอยู่
โอ้ คุณดำ คุณดำ มา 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 อีพ่อเบิ่งดู อีพ่อเบิ่งดู โอ้ เป็นสาวแล้วเว้ย มาอยู่นำยายนี่แม่ เป็นสาวแล้ว ดำน้อยนี่
สงสัย
เออ สงสัย เอ๊ะ ผู้ใดวะ ว่าซั่น โอ้ยเนาะ พ่อใหญ่ตัวนี้
คือลังเขาไปยังวันดี ครั้งเขาในเฮียนแล้วบัด
<laughs> สงสัยเลย เพิ่นน่ะ สีนวล โอ้ สีนวลได้ผู้บ่าวใหม่บ่เพิ่น สีนวล พ่อใหญ่เราได้อันปลามา สงสัยว่าสิไว้แต่นี่อันใส่สาวน้อยตกน้ำ
สงสัยแต่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่พากันไปไสก็
อันโทรหายายว่ายายไปในบ้านว่าซั่น โอ้ พ่อใหญ่ไปเอาหญ้ามาให้งัวว่าซั่น โอ้ นะครับพี่น้อง
ก็มาฮอดบ้านมีดิ่งติง
<laughs> โอ้ย เอาไปนำซะ จะมันฮู้ เอ้ย บ่สมแคะแต่น้อยๆ <laughs> ตัวหนึ่งหมากิน โอ้ย เดี๋ยวลูบหลังกันแล้วพี่น้อง <laughs> เห็นแล้ว <laughs> รถปึ้ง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 มาแล้ว แม่นแล้ว ว่านี่มาแล้ว มาแล้ว <laughs> มาแล้ว มาเลย มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีครับ <laughs> ได้อีหยังมาวันนี้
แม่ไปเก็บเห็ด เอาเห็ด
โอ้ โอ้ อันไปบ้านยาย อันบ้านเล่าโพนบ่
แม่น
ผมว่ามันอยู่โพน สวัสดีครับ อีพ่อ
ตอนไหน
เอาหอยบางขวัญที่แจ้งพอดีก็เลยพากันนอนอยู่หั่น
นอนอยู่ไส
นอนอยู่กระท่อมนั่นน่ะ <laughs> มากับยายปวง ยายปวงไปนอนนั่นห้องเพิ่นกับเพิ่น โอ้ แม่ แม่ ได้เห็ดพี่น้อง ได้เห็ด โอ้โธ่ เห็ดจังได๋มาเฒ่าแท้
โอ้ย เฒ่า ทำกันบ่ไปเก็บต้น
เอ้า นี่กระตาก็มี พูดอ่ะ โอ้โธ่ โธ่ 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 มันสิได้กินแกงเห็ดซะติบัดนี้ มันสิได้กินแกงเห็ดซะติบัดนี้ เบิ่ง ลองเบิ่งบาดนี้ อันว่าบ่อยู่บ้านน่ะ
เนี่ย
แม่ลักไป
เจ้ อุปาด พี่น้อง เห็ด
ไปแต่ว่าเห็ด เห็ด
เห็ด เห็ด เห็ด
ไม่ไปเก็บเอง
มีดอก เอาขึ้นมาเบิดดอก
ไปเก็บกับ
พอได้หมด
ครับ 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 มันบ่ถือเฮาก็เอามาไว้เท่านั้นล่ะ คือได้ยินข่าวว่าหมานกบแท้
ได้ลงในสองมื้อ
ไปใส่เทื่อเดียว
เทื่อเดียว
ใส่อยู่หน้าเฮานี่บ่พ่อ
แม่น
ดู นี่กับลักหมาพี่น้อง มายังลักหมาเห็ดอีกอยู่ว่ะ
กบกัน เขาเจ้าไม่อยากเอา
เออ
มันค่อยทำของ
เออ โถ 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 จังว่าล่ะ ปุ้ย
เขาบ่ซ้อน เดี๋ยวก็ซ้อนห่วงเขา ห่วงเขายังบ่ปวดบ่พอ แต่มีแต่ห่วงใหญ่
ๆ โพดแล้ว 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 โพดแล้ว
เฮาได้ใส่ปุ๋ยหมัก
เฮาได้ใส่ปุ๋ย <laughs> ยายว่าเฮาได้ใส่ปุ๋ยหมักก็ได้พี่น้องเอ้ย งามกว่าปีกายนี่อีก
ปีกายมันถี่
ปีกายมันถี่
ที่ถ้ามันบ่ได้ใส่ปุ๋ยหมัก
ปีนี้ได้ใส่แบบเต็มสูตรเลยครับพี่น้อง ปีนี้นะครับ โอ้ย อ่อนซ้อนแต่นี่นะ โอ้ย ได้กินแกงเห็ดละบาดนี้ ได้กินแกงเห็ดแล้ว เข้ามาบ้านบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับ อุ้ย เอาสั่นขออนุญาตบาดคำให้แม่ยายเภาล้างเห็ดนะครับ พี่น้อง เอามาหายายนะครับ มามีธุระด่วน ด่วนบัก 800,000 เลยกับพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่นะครับ มีธุระด่วนๆ เลย เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวน้ำตามปลาก่อน คุยธุระสู่พี่น้องเขาฟังก่อน โอ้ย สู่ยายตากับยายฟังก่อนนะครับพี่น้อง เอ้า สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่คู่สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โชคหมานร่ำๆ รวยๆ โอ้ มื้อแลงอย่าลืมพี่น้อง
จ้า
เรามีนัดกันที่บ้านเป็ด บ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ส่ำนี้พี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ